สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาวันนี้อยู่กับ Big the Star นะฮะ
ครับ
The Star อะไรครับ
เธอจ้าสิบสองครับ
เอ้ยแชมป์ด้วยเด็
แชมป์ครับเป็นแชมป์ มันทำไมมันเป็นแชมป์มันต้องเอ๊ะอะไรคืออะไรมันไม่เข้าใจ
ความรู้สึกไงตอนเป็นแชมป์
เอาความรู้สึกถ้าเกิดว่าเป็นแชมป์เนี่ย
อ่า
เนื้อมันก็จะนุ่มกว่าโกเด้งนิดนึง
นอนเนื้ออ่า
อ่าถ้าเป็นโกเด้งก็จะเป็นเอ้ย
โคตรไม่คนละแชมป์
ก็นั้นก๋วยเตี๋ยว
อันนั้นก๋วยเตี๋ยว มาถึงอะ
ห้าบาทสิบบาท
นอกจากหล่อเราตลกด้วยเหรอ
ครับ เอานิด
แล้วงี้ผมเอาอะไรยืนอ่ะ
เอาเท้ายืนอ่า
เอาเท้ายืนนะ
ไอช่องอะไรนะชื่อช่องอะไรนะ
ชื่อช่อง Bothsarun ไง
Bothsarun นี่คืออะไรมาจากอะไร
โบ๊ทมาจากชื่อเล่นสรันมาจากชื่อจริงถามว่าทำไมไม่คิดชื่อช่องอื่นตอบง่ายๆเลยไม่มีสมอง
อ่า อ๋อไม่มีสมอง
ไม่มีสมอง
เราคิดอะไรก็เอาชื่อไปเลย
เอาชื่อไปเลยแล้วกัน
คงจะเลอหรอกช่องเนี้ย ไอคลิปที่เราโด่งดังจากช่องนี้คือคลิปอะไรฮะอ๋อยังไม่ดัง
ยังไม่ดังไม่มีช่องไหนดัง
ยังไม่ดังยังไม่ดังแต่ว่าแต่ว่ามีมีคลิปที่ยอดวิวเยอะๆ
ยอดวิวเยอะ
อ่ายอดวิวเยอะๆอ่ามันเป็นคลิปอะไร
เขาเขาพูดถึงชอนชอน
พรแมงกะชอนเนี่ยนะ
ชอนบุรณะฮิรัน
เฮ้ยคุณพูดชื่อเต็มนามสกุลเต็มเลยเนี่ยโดนโดนฟ้องไหมเนี่ยโดนฟ้องเนี่ย
ไม่เรา ไม่ได้ฟ้องเราผมไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับเขาในทางไม่ดีเลย
อ๋อโอเคโอเค
เราแค่ถามหาข้อเท็จจริงในคลิปนั้นเฉยๆคลิปวันนี้ที่เรามาถ่ายเรามาถามพี่บิ๊กเนี่ยไม่เกี่ยวกัน
ข้อเท็จจริง ไม่เกี่ยวกัน
ไม่เกี่ยวอะไรเลยกับเรื่องนั้น
ไม่เกี่ยวกับชอนนะ
ไม่เกี่ยวไม่ไม่เกี่ยวกับลุงลุง
ไม่เกี่ยวกับกูได้ไหมไม่เกี่ยว
ไม่ <laughs> เกี่ยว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  เราจะมาพูดเรื่องว่าเห็นเป็นทั้งเดอะสตาร์รายการก็ตั้งเยอะทีวี
มีรายการด้วยเหรอ
มีเห็นไปนั่งถ่ายช่องอะไรเออมีบ้างร้องเพลงอีกมี
อ๋อ มีบ้างมีบ้าง
เอ็ม วี มีอะไรวันนี้เราอยากมาถามพี่บิ๊กคือการที่ผู้ชายควรจะดูดีเนี่ยมันต้องทำอะไรบ้างเออนั่นถึงจะนั่นถึงจะหล่ออย่างเงี้ยโอ้โห
คุณถามผิดคนหรือเปล่าโบท
ถูกแล้วโธ่
ใช้คำว่าผู้ชายที่ดูดี
ผู้ชายที่ดูดีควรจะต้องทำอะไรบ้าง
อย่างสำหรับผมนี่ดูดีไหม
ดูดีโอ้โห
เอาดูดีนะอ่าโอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวถ้าไม่ดูไม่ดีแฟนคลับเม้นด่าทำไง
ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่ผม
บิ๊ก the star โอ้โห
คนเรามันก็ต้องมีเรื่องที่ดีแล้วก็ไม่ดีเรา
เอาเอาเอาดูควรดูดีจากภายนอกก่อน
ดูดีจากภายนอกใช่ไหม
อืม
ภายนอกเนี่ยมันคือ first impression
อื
ออกเสียงถูกไหม
ม ได้อยู่
first impression เนี่ยมันคือสิ่งแรกที่คนเห็นเราใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันก็ต้องเป็นเรื่องการแต่งกาย
ใช่ การแต่งกายหน้าผม
หน้าผม อย่างตอนเนี้ย
อ่า
ไม่ได้เลย ผมก็ไม่ได้หน้าก็ไม่ได้เนี่ย
<laughs> คือกองอื่นเขาต้องเซตหน้าแต่งหน้า
เออ เออไม่ถ่ายตอนที่พี่แต่งนุ่งแต่งหน้ามานี่เพิ่งเล่นเลยยิงปืนเลเซอร์เสร็จเลยเนี่ยหน้าก็มันแผลบเลยเนี่ย
กอง กองเราหน้ามันเลียวไง
ใช้คำว่าใช้คำว่ากอง
ใช้คำว่ากอง
กองมีใครบ้าง
กูคนเดียว
ก็คือจริงๆแล้วเราก็ต้องดูแลตัวเองในเรื่องของหน้าผมอ่าเมื่อกี้คือไปยิงเลเซอร์มา
อ่า ไปยิงไปยิงเลเซอร์มา
เพราะฉะนั้นไปยิงปืนเลเซอร์มา
อ๋อนึกว่ายิงแบบเลเซอร์เข้าหน้าอะไรเงี้ย
ไม่ใช่เลเซอร์หน้าเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นแบบหน้ามันเป็นเหงื่อเป็นใครอะไรเงี้ยแล้วก็ก็
อ่าแล้วเป็นใคร
เออเป็นใครวะ
<laughs>
เป็นเหงื่อใครอะไรงี้เออถามว่ามันดูแย่ไหมมันก็ไม่ได้อยู่ดูแย่นะแต่เพราะว่าเรา
อ๋อเป็นเหงื่อใคร อ่า รออยู่แล้ว
เรา ไม่ไม่ถึงไม่ถึงขนาดนั้นหมายถึงว่าเราก็เราก็ตัดผมในทรงที่มันเหมาะกับเรา
โอ้ถ่อมตัวจริงๆอ่า
อ่าเสื้อผ้าอะไรเงี้ยก็ดูแบบแต่งที่มันเหมาะกับเรา
อ๋อ
ที่มันเข้ากับเราเนี่ยไม่ได้แบบดูเวอร์ไปหรือดูอะไรไป
เคย เคยไว้ผมรังนกอย่างเงี้ยเนี่ยรังนก
เอ้ยทรงก่อนผมเลยเมื่อก่อนไว้ทรงนี้เลยเพิ่งตัดไปเมื่อช่วงประมาณกลางๆโควิดเนี่ย
จริงเหรอ ตัดผม
ครับ คุณรู้จักไหมเนี่ย
แน็กชาลี
เด็กชาลี
เออ
เดี๋ยว
เออแน็กชาลีชัดๆ
รูปนี้ประมาณเอ่อน่าจะโหสิบกว่าปีที่แล้วนะตอนนี้ตอนตอน
ก่อนก่อนเป็นเดอะสตาร์ไหม
ก่อนดิ
อ๋อ
ตอนเรียนมหาลัยเลย
อ๋อแล้วพอเข้าเดอะสตาร์เขาบอกไปตัดผมยังไงมึงก็ต้องไปตัดผม
ตอนเรียนมหาลัย เขาบอกไปตัดผม ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
จริงๆตอนไปเดอะสตาร์นี่เขาก็แล้วแต่เราเลยแล้วก็อันนี้ก็เป็นช่วงที่อ่า
ช่วงที่แปลงเพศ
แปลงเพศแล้วแล้วแล้วก็แปลงกลับมาละ
อ่า อ่ากลับมาแล้ว
สำนึกสำนึกได้
สำนึกว่า
คือจริงๆเคยไว้ทรงผมมาเยอะนะแต่ด้วยด้วยความที่เราเป็นคนผมบาง
<laughs> อืม
ผมเส้นเล็กด้วย
ผมบางคือหัวล้าน
ไม่ใช่สิผมบางคือผมเส้นเล็ก
อ๋อผมเส้นเล็ก
อย่าพูดคำว่าหัวล้านนะไม่ได้ห้ามพูดห้ามพูดไม่ได้
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะเออตอน
ต่อยเลยต่อยเลย อุ้ยนี่อันนี้เขาเรียกแรงกระพือปีก เพราะว่ามันมันมาด้านข้างไงใช่ไหม
<laughs> เออมันไปขนาดนี้
เวจิต้าอันนี้แรงกระพือปีกออกด้านข้าง
โอ้ยแฟนคลับบรู้ดีลงตั้งแต่คลิปสองแล้วทำสีผมอ่ะ
ใช้คำว่าแฟนคลับ
โอ้โหมี
คุณมีแฟนคลับด้วย
มีเท่าไหร่ยอดฟอเท่าไหร่ยอดฟอเท่าไหร่
โอ้
ยอดฟอไอจีคุณเท่าไหร่
กลัวกลัวกลัวสู้คุณไม่ได้นะสิเอาเอาเอาของคุณก่อนละกันเอาของคุณกันละกันเท่าไหร่
สองร้อย ผมดี
แต่จริงๆเราควรจะไปยิงเลเซอร์สิวไอ้หลุมเหลิมอะไรบ้างนะ
เอาจริงไหมหมดไปหลายหลายหมื่นแล้ว
หลายหมื่นแล้วยังได้เท่านี้อยู่เลย
หลาย ได้แค่นี้ก็เลยคิดว่าพอแล้ว
มันมีเทคโนโลยีหนึ่ง
อะไร
ต้องไปกลับหนังหน้าคือผ่าแล้วก็กลับเอาข้างในออกมาข้างนอก
กับหนัง <laughs> ตกลงยังไม่ได้เลยรูปร่างหน้าตาการแต่งตัว
อ่าอ่าเรื่อง ดูดีก็คือเริ่มแรกก็คือต้องเป็นทรงผมอ่าทรงผมการดูแลหน้าตาการดูแลหน้าหน้าตา
ทรงผม อ่า ถ้าถ้าพูดถึงหน้าตาทาครีมเยอะไหม
ทาครีมแค่สองอย่าง
สองอย่าง
สองอย่างคืออย่างแรกคือครีมบำรุง
ครีมครีมบำรุง
ครีมบำรุงสสอง
บำรุงรักแร้ขาว
ไม่สิ
ทาที่หน้า
มาทาหน้าเอาแล้วรักแร้ขาวมาทาหน้าบ้าเปล่า ครีมบำรุงนี่แล้วแต่ว่าใครจะถูกกับครีมแบบไหน
อ่า
ก็ทานั้นเลยครีมบำรุงแล้วก็สองคือกันแดด
อ่า กันแดด
กันแดดนี่ออกบ้านต้องทาทาทุกวันแต่ครีมบำรุงนี่คือเช้าเย็น
ทำไมต้อง
แค่นั้นผมทาแค่นั้นเลย
ทำไมไม่ใช้แบบร่มเอากันแดดทำไมต้องทาครีม
มันไม่ได้ครับแดดมันล้วงเคยรู้เคยเคยได้ยินแดดล้วง
แดดล้วงเหมือนที่พี่ชอบล้วงอะนะ
อ่า <laughs> ผมชอบล้วงแดด
เอ้ย ล้วงอะไรอ่ะคุณจะบ้าเหรอตัวเอง
ช่องจังไรจริงๆช่องนี้
<laughs>
ผมมันเป็นคนไม่ชอบทาครีมเลยบางคนมันต้องแบบทาครีมใต้ตาทาครีมนู่นทาครีมสิวเรารู้สึกเยอะอะ
น่ะ ดูหน้าพี่บิ๊กโอ้โหใส่ขนาดนี้
ไม่นะแต่ผมก็ทาแต่มีมีคอนซีลเลอร์บ้าง
ทาสองตัว อ๋อปิดปิดรอยนิด
เพราะว่าปิดปิดรอยปิดสิวปิดอะไรเงี้ยแต่จริงๆสองอย่างที่ไม่ควรลืมเลยคือกับ
ๆกระเป๋าตังค์กับโทรศัพท์
เออไม่ควร
<laughs>
ไหวละเออช่องอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก็คือต้องมีการทาหน้านี่คือทาสองสามตัวเองนะที่พูด
อ่า อ่า ใช่ใช่เพราะว่าเราเป็นผู้ชายอ่ะเราก็ไม่อยากทาอะไรให้มันยุ่งยากมากมายแต่ว่าถ้าเกิดคุณอยากดูดีมันก็ต้องมีบ้าง
อ่า อ่าสปอนเข้าได้ยังสปอนเข้า
เพราะว่า สปอนน่าจะเข้าได้ละอะไรก็ได้ของอะไรก็ได้
อ่า
<laughs> เมื่อกี้เราไม่ได้บอกยี่ห้อใช่ไหม
<laughs> ไม่ได้บอกเลย
อะไรก็ได้นะครับถ้าอยากที่จะให้หน้าตาเราดูดีไปกว่านี้นะครับก็
อะไร เออเดี๋ยวพี่บิ๊กจะออกเรื่อยๆแล้ว
อ่าเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไอคลิปนี้มีค่าตัวแต่ถ้าสปอนเซอร์มึงต้องมีค่าตัวนะอ่า
คลิปอื่นๆจะได้มีค่าตัว อ่าเข้าเอาค่าตัวให้เลย
โอเคโอเคโอเคแล้วก็เรื่องที่สองก็คือน่าจะเป็นเรื่องของการแต่งตัวเนาะ
แต่งตัว
คือจริงๆการแต่งตัวมันก็เป็นสไตล์ใครสไตล์มันอะ
อ่าใช่
แต่ผมรู้ผมรู้สึกว่ามันก็มีบางคนที่แต่งตัวไม่เหมาะกับตัวเองนึกออกไหม
ก็
อ่า
แบบหน้าไทยๆแต่ไปแต่งเกาหลีก็อาจจะไม่เข้า
ไม่ไม่ก็ก็ก็จริงๆมันได้แหละจริงๆมันได้แหละแต่ว่ามันก็ต้องดูว่าเกาหลีสไตล์ไหนเออ
ก็ได้ เกาหลีเหนือ
ไม่ได้นะคุณนำคิม
<laughs>
อย่างสมมุติว่าคุณเป็นคนรูปร่างท้วมเงี้ยก็ต้องใส่เสื้อแบบเสื้อลายให้มันดูแบบดูผอมอ่ะเคยเห็นไหม
ลายตั้ง
เออลายตั้งลายตั้งเออลายตั้งลายตั้งเออ
ตั้งไปใส่ให้มันดูผอม
ลายตั้งให้มันดูอ่า
ตัวผอมๆต้องใส่ลายทาง มันจะได้ดูมีมีอะไรหน่อยเออ
เอออะไรอย่างนั้นประมาณนั้นแล้วก็จริงๆถ้าเกิดใส่รัดมันก็ไม่ดูไม่ดีเนาะดูเห็นพุงเห็นอะไรเงี้ยอย่างผมเนี่ยเอาเอาตรงๆเลยนะ
อ่า อ่า
ผมเห็นเห็นแบบเนี้ยเหมือนผอมๆใช่ไหมแต่ผมก็แอบมีพุงนะมีพุงมีพุงมีมีมี
อ่า
มึงไม่ไม่ต้องขนาดนั้นการที่เรามีพุงปุ๊บถ้าเราใส่เสื้อรัดปุ๊บเนี่ย
<laughs> อ่า
มันปูดแน่ๆเพราะฉะนั้นใส่
อ๋อ มันปริ
oversize สังเกตนะฮะคนส่วนใหญ่ใส่
อ๋อ
oversize เพราะว่ามีพุงอันนี้เป็นอย่างนั้นจริง
ไม่ ไม่ ผมไม่เป็น ผมไม่มีพุงเลย
ๆโอ้โห
อืม
แต่พออย่างเงี้ยคนดูดูไม่ออกอ่ะมันเป็น oversize มันตัวใหญ่
เราก็ต้องออกกำลังกาย
อ่าก็
ออกบ่อยไหมออกกำลังกาย
ออกออกออกบ้าง
ออกทุกคืนไหม
ออกกำลังกายออกกลางคืนเหรอ
เอ้าเขาวิ่งกลางคืนกันเยอะแยะ
อ๋อ โอเคก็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 คืนบ้างไม่คืนบ้างอ่า
เออ อ๋อ มีคนออกด้วยไหมตอนออกกำลังกาย
ก็มีมีบ้างฮะมีบ้างเพราะว่า
ส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงผู้ชาย
ส่วนใหญ่ก็เป็นผู้หญิง เพราะว่าบางทีอ่าผู้หญิงเขาเบาบางเราเวลาเราต้องช่วย
อ๋อ
save save เขาใช่
อ๋อ save คือผู้หญิงอยู่ข้างบน เราอยู่ข้างล่าง
ใช่
เราช่วย save
เพราะว่ามันต้องมันก็ต้อง save
save อย่างนี้
เพราะว่าเดี๋ยวเขาลงแรง
ลงอ๋อ
หมายถึงว่าหมายถึงว่าเดี๋ยว squat ไงเวลา squat อ่ะ
ยก อ๋อ squat อ่านั่งท่านั่ง
เออ ก็ต้องค่อยๆ save
อ๋อต้องค่อยๆ save
save อ่ะลอง save
อันนี้จับจับตรงไหนของเขาเนี่ยจับอ๋อจับมือ
ฮะ squat อ่ะ
จับตรง
จับแขนไง
จับแขนอ๋อ
อย่างนี้อย่างนี้ไงอย่างนี้เวลา squat ลงอ่ะค่อยๆลงนะครับขึ้นเอ
อ่าเคยจับผิดไหม
อ ก็ก็มีบ้างก็มีบ้าง
ไม่มันจับผิดท่าไหน
ไม่ถึงว่าไปจับจับจับผิดแล้วก็ไปไปโดนจักรแลเขาเขาก็โอ้ยไปโดนจักรจีพี่อะไรเงี้ย
อ๋อ ไม่ได้เคยโดนอย่างอื่นเลย
คือมึงต้องการอะไร
<laughs> ก็ต้องออกกำลังกายด้วย การแต่งกายมันก็เลยสำคัญ
ออกกำลังกายด้วยใช่จริงๆอ่ะผมเป็นคนไม่ได้แบบเป็นคนรูปร่างดีนะแต่ว่าก็ก็ก็พอพอมีบ้างพอมีบ้าง
ไม่โอ้โห โชว์อ่ะโอ้โหที่โชว์อ่ะ
พอมีบ้าง ดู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 มันมันมันจะขึ้นมาเองเห็นไหม
เออ
เราเบ่ง
อะไรวะนิ้วโป้งเป็นไรอ่ะ
เฮ้ย <laughs> จริงๆเรื่องการออกกำลังกายก็เป็นส่วนหนึ่งแต่การกินเนี่ยสำคัญกว่าออกกำลังกายเยอะเลยกินนี่คือปกติก็กิน
อ่า อ่า ปกติกินอะไร กิน กิน กินเงียบ
กินก็กินเงียบๆหรอกไม่กินไม่ได้กินจงแจ้งเหมือนมึงหรอก
กินเงียบเงียบ <laughs> กินข้าวไง
กินข้าวกินข้าวก็ไปกินกับเพื่อนๆนะครับกินคนเดียวก็เดี๋ยวเพื่อนหาว่าไม่แบ่งอีก
เออ กินข้าว อ๋อ อ๋อกิน
ก็กินกับเพื่อน
กิน กินกับเพื่อนเหรอ กินเพื่อน
ไม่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 เคยกินเพื่อนไม่เคยกินเพื่อนครับมีแต่เพื่อนกิน
ไม่เคยกิน
เพื่อนกินก็คือเพื่อนที่ไปด้วยกันแล้วไม่จ่ายไม่จ่ายให้เราจ่ายอย่างเดียวเงี้ยก็เออเนี่ยเรียกเพื่อนกิน
เพื่อนเพื่อนกินอ๋อ อ๋อ คุณนี่จังไรเหมือนกันนะ
<laughs> จริงผมไม่ใช่เป็นคนอย่างนี้หรอกไอช่องนี้มันต้องอะไรอย่างเงี้ยมันแบบ
ช่องผมนี่เลียวที่สุดแล้ว ช่องใครเลียวกว่าผมนะ ก็คงต้องเป็นช่องสอง อ้าวแล้วถ้านอกเหนือจากการแต่งกายรูปร่างหน้าผม
อ่า อันเนี้ยคือเป็นเรื่องของ first impression เฉยๆคือการมองแวบแรก
อ่า อืม
การมองแวบแรกคือเห็นเห็นเห็นเลยใช่ไหมแต่คือมันไม่สามารถเห็นนิสัยใจคอข้างในได้ไง
เห็น ข้างใน อ่า
ผมเลยถึงว่าเราทำตัวให้แบบนี้ก่อน
อ๋อ
เพราะว่าคนบางทีมันตัดสินอะมันตัดสินง่ายอะ
ก็มันก็มีเยอะเนาะ
คนเดี๋ยวนี้มันเอ้ยมันมีเยอะนะคนที่แบบตัดสินจากดูเอ้ยแต่งตัวแบบนี้ไอ้เหี้ยคนเลวมีไหมถามว่ามีไหม
เอออ๋อ ก็มีแหละ
เออเออก็ก็ดูเถอะฮะเป็นวัยรุ่นทั่วไป
แต่แต่แบบนี้เหรอ อ่าดูดูดี
ทั่วไปทั่วไปไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รู้สึกว่าดีหรือแย่
อ่า แต่ถ้าแต่งอย่างเงี้ย
อ่า
ดีกว่ายูทูบเบอร์อ่าดูข้างหลัง
<laughs> ไม่เอาได้ไหมไม่เอา
นี่เดี๋ยวแจกไม่มีค่าตัวใช่ไหมเดี๋ยวแจกเดี๋ยวทำเสื้อแจก
โอ้โห
ใส่ไปไหนมาไหนมีแต่คนถาม
ตอนแรกตอนแรกมันไม่ได้บอกว่าแจกตอนแรกมันจะมาขายด้วยซ้ำ
<laughs>
นั่นไง <laughs> โอ้ที่ตอนหน้ากล้องบอกแจก
ช่องไม่มีตังค์
โอ้อ๋อช่วงนี้ช่องต้องหาเงิน
อ่าแต่แจกแล้วไง แจกแล้ว
อ๋อหาเงินคุณไม่ยากนะจริงๆคุณก็รับเปิดรับบริจาคคุณก็ออกบอกว่าคุณจะเอาไปปลูกป่า
<laughs> แต่กูจะไม่พูด
ไปก็ไป <laughs> อ๋อไม่ได้ละ
<laughs> จะไม่พูดนะ
ไม่คือมันก็มีปัญหาเพราะว่าเชียงใหม่นี่บ้านผม
อ๋อ เออใช่เชียงใหม่
ผมเป็นคนเชียงใหม่อะไรที่ดีๆแล้วก็ต้องช่วยส่งเสริม
เคยไหมไปดับไฟป่าเขา
ไม่ไม่ได้เคยไปดับแต่เคยไปเคยไปปลูกป่าแล้วก็ไปทำแนวแนวแนวกันไฟอ่ะ
แนวอ่า แนวกันไฟ
อ่าเขาจะมีการทำแนวกันไฟผมก็ไปขึ้นไปบนดอยเลย
อ๋อ อ๋อ ก็ไปช่วยเขา
ตอนนั้นไปที่อำเภออ่า
สัตหีบ
แม่แจ่มไปทำไมสัตหีบนะ
<laughs>
คือมันมีปัญหาจริงๆผมเคยเป็นอ่าพรีเซนเตอร์ให้กับสถานีวิทยุลำพูนเพื่อที่จะประชาประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการลดการเผาไฟเผาไฟวะเผาอะไรเผาป่าแหละ
อืม ประชาสัมพันธ์ เผาป่า
คือเขาไม่ได้บอกว่าแค่เผาป่านะ
อ่า
หมายถึงคนคนเอาคนเหนือ
อืม โห รายการโคตรสดอะเอาไงล่ะ
ครับอร่อยดีครับ
อ่าเต้เดอะสตาร์เดินมาป้อนพิซซ่าบิ๊ก
ไม่มีใครวะ
the star เอาไงล่ะ
ก็
เออ ไงล่ะ
อืม
อืมอืมรายการสุดอะอืมอืมกินไหมฮะ
อืม
อ่าโฟกัสเร็วด้วยโฟกัสเร็วเร็วอยู่แล้ว
โฟกัสด้วยโฟกัสด้วยโฟกัสด้วย เขาก็มีกฎหมายออกมาเลยถ้าเกิดบ้านนี้เผาป่าโดนปรับไม่ใช่ไม่ใช่ไม่เผาเผาป่าหมายถึงในในบ้านพอดีมันมันบางทีมันมี
อ๋อ มีควันเผาเสร็จ
ไม่ใช่มีมีแบบเศษอ่าเศษเศษใบไม้อ่ะเออเศษเศษใบไม้เออแล้วแล้วเขาเขาก็จะกวาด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 ใช่ไหมคือเขาอาจจะให้กวาดแล้วเอาใส่ถุงดำไปทิ้ง
ขยะ เราไปเผาเขาชอบเผา อืม
แต่ชาวบ้านก็กวาดกวาดกวาดแล้วไปเผาคือปกติมันทำมาอย่างนี้อยู่แล้วเออแต่ช่วงนี้มันเยอะไงเพราะมันรู้สึกว่าเยอะเพราะอะไรที่ฉะนั้นอะไรที่มันลดได้อะเขาก็พยายามลดอ่า
เราไปเผา อ่ามันทำเยอะ ลดอะไรควรลดได้ก็ควรลด
ใช่อะไร
แต่ภาษีไม่เคยลดเลย
ภาษีคุณยังธรรมดาผมอ่ะภาษีนักแสดง
อ่า โดนไหมล่ะ
โดนสิไปคุยกับตู่เขาหน่อยได้ไหม
เปิด ตู่ไหน
พี่ตู่พี่ตู่ภพธรน่ะชอบเพลงชอบชอบชอบเพลงเขามากเลยครับ
พี่ตู่ส้มทอน อ๋อ
ไม่ได้ยังไงเงินเงินลงมาได้
ได้ยังไงเธอคง อะไรเนี่ย แม่งทำเพลงไม่ได้ชอบจริงนี่หว่า
ผมเล่นละครผมเล่นละครเวทีเขาแม่นาคพระโขนงไงพี่ตู่ภพธรไง
เออ
เคยแต่ทันสัญญาขอเวลา
ได้ยัง ยา ลา
ภายนอกไปแล้ว
อ่า
ที่ที่อยากจะพูดต่อไปก็คือเรื่องของภาพลักษณ์ภายในนิสัยเขาเรียกนิสัยหรือว่าหรือว่าเราอาจจะเรียกว่าการทำตัวก็ได้เพราะว่าบางทีนี่นิสัยคนเรามันมองไม่ออกเออสันดานคนเรามันมองกันไม่ออกในช่วงแบบง่ายๆหรอกแต่ว่าอย่างน้อยอ่ะถึงมึงจะเป็นคนนิสัยไม่ดีสันดานเลวอ่ะแต่อย่างน้อยอ่ะใครก็ได้
สันดานแล้วกันง่ายๆเลย อืม อันนี้พูดถึงใคร อ๋อใครก็ได้ไม่ใช่กู
ครับเออ
<laughs> เฉีย
<laughs> ช่องมึงได้กูก็เกรงใจเราก็เราไม่รู้ไงว่าเราเป็นคนดีหรือเปล่าคนอื่นเราก็ไม่รู้ว่าเขาเขาเป็นคนดีหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดอยากทำภาพลักษณ์ดูดีการทำตัวการวางตัว
อืม อ
ใช่ไหมื
ม
คุณต้องวางตัวยังไงล่ะแค่นั้นน่ะ
ก็ถ้าเป็นหมากรุกก็ต้องวางเบี้ยไว้ตัวหน้าเออ
เออเหมือนที่เราเล่นเยนเลเซอร์เมื่อกี้ไงเราให้เบี้ยไปก่อน
เลยเออ อ่าให้เบี้ยไปก่อนแล้ว
อ่าเราเป็นเราเป็นขุนเราอยู่ข้างหลัง
เราก็อยู่ข้างหลัง
การวางตัวผมว่าสำคัญนะ
อืม
บางทีเราเป็นคนขี้เล่นพูดเล่นพูดหยอกอะไรกับเพื่อนอย่างเงี้ยเราคุยได้
อ่าพูดพูดเล่นพูดหัวเล่นหัวเล่น
เอออะไรอย่างเงี้ยกับเพื่อนอ่ะเราเล่นได้
อยากอยากเล่นอะไรก็เล่น
แต่ว่าบางครั้งอ่ะเราเจอคนที่เราไม่ได้เราไม่ได้สนิท
อืม
บางทีคนที่เขาอายุมากกว่าเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ต้องรู้รู้จัก
ก็ก็ต้องมีสัมมาคารวะนอกจากก็คือสัมมาคารวะ
สัมมาคารวะใช่
เราควรจะมีเขาเรียกว่าความเสมอต้นเสมอปลายไหมกับกับการที่เรา จะรักใครเพราะผู้หญิงเขา concern เรื่องนี้เนี่ย
ความเสมอต้นเสมอปลายนี่คือเป็นอันดับต้นๆเลยบางคนสำหรับผู้หญิงบางคนคืออันดับหนึ่งเลย
จริงเหรอ
วันแรกยังไงวันวันวันสุดท้ายที่คบกันก็ต้องเป็นแบบนั้น
จริงเหรอ
ใช่
หมายถึง <laughs> ไอ้เหี้ยคนอวดผีจัด
อืมเปิด
ไอ้เหี้ยสถานที่ปิดไฟ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เอ่อแมนชั่นเซเว่นนะฮะซึ่งก็เมื่อกี้ผมสัมผัสได้นะ
<laughs> เพราะฉะนั้น
เข้าใจกัน
รูปลักษณ์ภายนอกก็ต้องมี
รูปลักษณ์ภายนอกก็ต้องมี
จิตใจเนี่ยเพื่อเพื่อที่จะ
การวางตัวการเสมอต้นเสมอปลาย
การวางตัว เออแล้วก็ความเข้าใจเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดมากกว่าความรวยแต่ถามว่าผู้หญิงชอบรวยไหม
ใช่ ใช่ ก็ชอบ
ก็ชอบ
จริงๆมันไม่ใช่เรื่องผิดนะ
<laughs> ไม่ผิดก็
ไม่ได้ผิดนะ
เดี๋ยวนี้ไม่มีใครอยากกัดก้อนเกลือกินแล้ว
ใช
ถ้าอ่ยากร้องไห้เขาไม่อยากร้องไห้บนรถบัสเขาอยากร้องไห้บนรถ
เออ
บี เอ็ม
เออนั่นสุดท้ายแล้วอะความสุขของคนมันต่างกันนะเว้ยความสุขของคนอาจจะอยู่ที่คนที่เรารัก
เออ ที่ อ่า
บางบางคนก็อาจจะอยู่ที่เงินของคนที่เรารัก
ความสุขของพี่เป็นไงไม่รู้แต่ความสุขของโบ๊ทที่ชอบที่สุด
ไม่รู้ คือ
มีเดียมเล
มีเดียมแร
มีเดียมเล
ก็จะเป็นอ่าสุกสุกดิบดิบ
<laughs>
ความสุขของผมก็เหมือนกันเหมือนกันมีเดียมแรเหมือนกันชอบชอบอ่ามีเดียมแรเหมือนกันเพราะว่า
อ่ามีเดียมเล ชอบชอบเหมือนกัน
ชีวิตมันต้องมีรสชาติมีสีสัน
อ่า